สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็น ทรี ดี Model สำหรับข้อสอบกวนะครับ ข้อที่ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสอง นะครับ ดูข้อที่ เก้าสิบเอ็ด ก่อนนะครับ จากภาพฉายระบบ Third Angle Projection นะครับ ที่กำหนดให้ด้านหน้า P นะครับ ด้านหน้า P ในรูป Top View นะครับ สัมพันธ์กับข้อใดในรูป Front View นะครับ จากข้อสอบนะครับคำตอบก็จะเป็นเห็นเป็นเส้น Edge View C นะครับคำตอบที่เฉลยมา เรามาดู ทรี ดี Model นะครับ ของข้อนี้กัน ก็ด้านนี้นะครับจะเป็น Top View ของข้อโมเดลข้อนี้นะครับ คือ Top View มี P ด้านหน้า P ตรงนี้นะครับ จะสัมพันธ์กับข้อใดในรูป Front View ด้านหน้า P นะครับ จะสัมพันธ์กับรูปใดใน Front View นะครับ นี่คือรูป Front View นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นเห็นเป็นเส้นขอบ C นะครับ ตรงนี้นะครับด้านหน้า P ก็จะเห็นเป็นเส้นขอบ C นะครับ และนี่ก็คือรูป ทรี ดี Model ของข้อนี้นะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ สรุปข้อ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเห็นเป็น Edge View เส้นขอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า P จะเห็นเป็นเส้นขอบ C นะครับ มาดูข้อ เก้าสิบสอง นะครับ ด้านหน้า P นะครับ ในรูป Front View สัมพันธ์กับระนาบใดในรูป Right Side View นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Third Angle นะครับ Projection นะครับ เป็นมุมมองที่สามนะครับ ด้านซ้ายมือตรงด้านหน้า P นี่นะครับ ก็จะเป็น Front View ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Right Side View นะครับ คือเราต้องจำให้ได้นะครับว่ารูปไหนที่เขาให้มาเป็นรูป Front View หรือ Right Side View นะครับ โดยดูจากระบบภาพฉายนะครับ อย่างมุมมองที่สามนะครับ ผมก็จะจำเป็นแบบเป็นรูปตัว L นะครับ ถ้า L แบบนี้ Top Front Right นะครับ เป็นรูปตัว L ลงมา ก็จะเป็น Third Angle นะครับคำตอบนะครับก็จะเป็นข้อ A มาดูโจทย์นะครับ สัมพันธ์กับระนาบนะครับ เน้นคำว่าระนาบนะครับ มาดูโมเดลกันนะครับ ข้อที่ เก้าสิบสอง ก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ front view นะครับ front view ระนาบ P นะครับ จะสัมพันธ์กับระนาบใดในรูป right side view นะครับ มาดูด้านขวานะครับ นี่ ก็ จะเป็นระนาบ A นะครับ เพราะว่า D B C นะครับ ตรงนี้จะเห็นเป็นเส้นขอบทั้งหมด ก็จะเหลืออยู่ในระนาบเดียวนะครับ ก็คือระนาบ A ดังนั้นนะครับ ข้อ เก้าสิบสอง นะครับ คำตอบก็คือข้อ A นะครับ เห็นเป็นระนาบ A นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้ถามถึงระนาบ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะใช่หรือเปล่านะครับ ก็คือ ข้อสองนะครับ เห็นเป็นเส้น Edge View B ตรงนี้ระนาบ P ระนาบ P นะครับ ก็มาดู ด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นขอบนะครับ เส้นขอบ B ถ้ามองในมุมมองของสัมพันธ์กันนะครับ ก็น่าจะเห็นเป็นเส้น ขอบ B นะครับ แต่โจทย์เขาถามถึงระนาบนะครับ ก็เป็นระนาบ A นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ คงเห็นคำตอบ แล้วก็รูปทรงสามมิติของ ข้อสอบข้อที่ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสอง นะครับสำหรับ วิดีโอต่อไปก็คือข้ออื่นๆต่อไปนะครับ ติดตาม ดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ